วยไม่สวย
ขนของสักนิดหน่อยดีไหมวะ
เล่นท้ายทรงเหมือนเมื่อวานป่ะ
เอ้าแล้วไฟไอ้นี่ไปไหนวะ อ๋อมันไม่มี
ว้าวนาฬิกาเป็น เนี่ยเบนเทน
ไม่มีอะไรให้แต่งแล้วหมดแล้ว
ของแต่งใช่ไหมพี่
เออแต่งจนเต็มหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะแต่งอะไรแล้ว
กดกล่องของขวัญไปเพื่อที่จะเอาเงิน
เออกดจนเบื่อแล้วเนี่ยไม่รู้จะแต่งอะไรไม่มีอะไรให้แต่ง
เอ้าโอ้โหใส่รหัสผิดอีก
ของแต่งในรถใช่ไหม อยากให้ในรถมันแต่งสีไฟได้ถึงจะเท่ใช่ไหม
เออ เอออย่างนั้นน่ะเฟี้ยวเอ้ยอย่าเพิ่งเริ่มนะรอแป๊บนึง
ติดไฟใต้ท้องอ่ะแล้วมีแสงตรงถนนอ่ะสวยเลย
แต่งเหมือนในบัตรอินโดไอเนี่ยไอ Euro Truck ได้นี่เฟี้ยวแล้ว
โอ้แค่มีมิชลินก็ดีใจแล้ว
เออ <laughs> ลงไป
มิชลินในตรงไฟตัดหมอกอ่ะมีแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เกมนี้กูไม่หวังอะไรมากเว้ย เปลี่ยนเสียงท่อได้ แต่เปลี่ยนเสียงท่อได้
มันก็เปลี่ยนได้ไม่ใช่เหรอ มันเปลี่ยนได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยากให้มันเปลี่ยน
เปลี่ยนได้ดูเวลามึงลง skin อ่ะ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
หืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อันนั้นมัน OBB ป่ะ
มาใครเล่นมาใครเล่นเซียนหนึ่ง
เออ OBB อ่ะ
พี่
มาเซียนหนึ่ง
ไม่มึงเข้าใจป่ะให้มันเปลี่ยนในเกมแบบไม่ต้องไปลง
เสียง
OBB เหี้ยอะไรเยอะแยะไงเข้าใจป่ะเนี่ย
แบบนี้ไงมัน
อ๋อ
ให้มันเปลี่ยนในเกมแล้วมาทำ
เนี่ยมันมีท่อเสียงเบรกอยู่ใช่ไหม
แล้วอยากให้ทำ ไฟ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับใครเล่นรหัสเดิมเลย
ในเนี่ย ไอเสียง
มันมี
รหัสเดิม
เบรกนี่ก็โอแล้ว
ท่อเสียงเบรกอยู่อะ
เสียงเบรกนี่ก็โอแล้ว
พวกพี่ มัน
แล้วก็อยากให้มันใส่ไฟในห้องคนขับได้อะ
เอ้ย
เออกูอยากแบบ
แล้วก็เพดาน
ใส่
นั้นเหมือนกันอ่ะ
เอาแบบใส่ไฟเทคได้
แล้วก็เพดาน
อ้าวเฮ้ย
เออ
มาใครเล่นใครเล่นเข้ามา
กดออกเกมไหมวะเนี่ย
แค่นั้นพอ
ใส่ไฟเทคได้ถึงจะสวย
ไม่ชอบคันเขียวเลยว่ะ
มันต้องใส่ไฟเทค
แหมไม่เหมือนเขารถสิไอ้พวกสีโทนเดียวกันเนี่ย
ไม่ชอบ
โอ้แม่แมวไปไม่เอง
เขาบริษัทเดียวกันไม่รู้เหรอ
อะไรกูไม่รู้ มันกูเอาสีฟ้ามาพวกมึงก็มาฝรั่ง
บริษัทเดียวไหมเนี่ย
ไหนดูดิ
ถ้าจองไม่ให้เอาใบเสร็จมาให้
สีน้ำเงินมาอีกเลย
มาใครเล่นเข้ามาครับสวัสดีทุกคนครับกดไลค์กด
ใบบินอะไรอย่าง
แชร์ให้ด้วย
น้ำเงินเยอะนะเรา
กดสับตะไคร้ด้วยครับ
สับตะไคร้นะคิดถึงพี่สวัสดีครับผม
เขียงไงเรา เขียง
คิดถึงเหมือนกันครับ
อย่าลืมกดสับตะไคร้นะฮะ
ผมไม่เล่นนะ ประกาศ skin ประกวด skin อยู่โอเคครับผม
ผมมีแต่เขียงอะ
อุ้ยกล่องของขวัญขึ้นสองรอบอะ
มันก็สองนะ
อุ้ย
ก็มันก็ขึ้นสองรอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่มัน
สองอะ
กดไปแล้วอีกสองรอบอะ
เออ
อะไร
กดไปแล้วอีกสองรอบอะ
เออแล้วเรากดใหม่มันก็ขึ้นมาอีก
เออก็มันก็สองรอบอยู่แล้วมันก็ต้องวนมา
จะเต็มแล้วฮะจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว
ไม่กล่องเฮ้ยพี่เหลือให้ผมด้วย
8คันแล้ว
เร็วๆดิ
กดออกเกม
8 7 คันแล้วมา
เฮ้ยเหลือ7แล้ว เร็วๆมี7คัน8คันแล้วเร็วๆเออ
เร็ว ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้จะซิ่งหาเงินจริงๆ
มาเหลือ
เอ๊ะวันนี้ติมกูหายไปไหนวะ
วันนี้น้องเฮงมาเปล่า
เมื่อกี้มันก็อยู่ ไม่เหรอไอติมแต่มันไม่พูดวะ
ไม่มันไม่ได้เข้าเกมเลย
เนี่ย แค่เผลอกดดับเครื่องไปแล้วมันขึ้นมาอีกสองรอบ
ชื่อสามนี้เต็มจะเต็มแล้วแล้วอีก2 คันครับใครเล่นเข้ามาครับเข้ามาด่วนๆเข้ามา
รอบนี้มันก็มีสองรอบอยู่นะ ยายอยู่ครับอ๋อ
ยายอยู่
ครับเข้ามา
เอ้ยติม
เดี๋ยวค่อยออกมารับตังค์
ไม่
เข้ามาเร็ว
ชื่อสามนี้ ชื่อสามชื่อสาม
ติมอยู่ข้างรถ
พร้อมที่จะบรรลัย
ไหนว่าชื่อ
โอเค
ไปด้วย
สาม
โอเค
กัน
เอ้ยต่อไปทางเดิมเปล่าไปทางรถไฟต่อเปล่า
เอ้ยตัด
อีกแล้วเหรออย่า
ไม่วันนี้กูเปลี่ยนแบบเว้ย
ไปด้วย
บอกว่าสร้างแมปเดิมนะ
เอ้ยไม่ เออแบบเดิม
เอาแมปเดิมเอาแมปเดิมเอาแมปเดิม
ทางเดิม
อีกแล้วเหรอ
ไปครบแล้วต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มันจะมีไอ้นี่เปล่า
อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคโอเคสวัสดีทุกคนครับผม
มันจะมีทางโค้งให้เราแข่งกัน ทำไมเสียงพี่ต่อมันจุดดึงจุดดึง เอ้ยพี่รอด้วยกดของขวัญอยู่
เอาเร็วดิเหลือ3คัน4คันยังไม่กดเลยเนี่ย
กดแล้ว โอเคพี่รอก่อน
เดี๋ยวน้องหนึ่งไก่ติม
หนึ่ง หนึ่งกด ไม่
กดกล่องขวัญก่อน เร็วๆหน่อยนะ20 นาที
ไก่ติมกดแล้วเหลือน้องหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งทำไมมันมีแต่คนแปลกวะ
แป๊บแป๊บมีแต่แป๊บแป๊บ
กูตัดเลื่อนเวลาให้กูตัดเลื่อนเวลาให้20 นาทีกูไปวิ่งหาตังค์กันนะ
กูบอกก็บอกอยู่
กูก็เลื่อนเวลาให้ตั้ง20 นาทีนะ
อันนี้คนใน
เออ
stream ทั้งนั้นเลยนะ
พี่กดกล่องขวัญก่อนแป๊บนึง
ที่เข้ามาคนใน stream ทั้งนั้นเลย
แป๊บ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 
เปล่า
แป๊บแป๊บแป๊บ
เล่น
โอ้พวกเราขี้ลืมจังเลยนี่ ผมก็ขี้ลืม
ลืมอะไร
ลืมกดของขวัญรอบที่เท่าไหร่วะ กดเลยยัง
เอารออยู่คนคันเดียวใครยังไม่กดอ่ะ
บายบายสวัสดีครับผมสวัสดี
อ๋อผมเอง
เรียบร้อยไป
ครับ
ไปเลยไม้เมนเนส
รอบนี้กูไม่
สวัสดีทุกคนคร
เราพร้อมที่จะบรรลัยั
กูไม่แกล้ง
บ
ไปด้วยกัน
ใครนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดตับตะไคร้ด้วยนะฮะ
สับตะไคร้ด้วยนะครับ
เฮ้ยเจ๊ วันนี้มึงนำนะวัน
อย่าลืมสับตะไคร้ให้พ่อกับแม่ด้วยนะครับ
เคยนำเปล่า
เดี๋ยวนะ
ไม่เอาไม่นำกูไม่ใช่
เอ้ยอ ย่ามาชนอีกนะ <laughs> ไม่เอานะ
ไอ้นำก็นำ
ใครนำ
เดี๋ยว ไอ้นำก็นำ
พี่ต่อพร้อมบิน ใครอยู่ข้างหน้านำเลย
ไปเลย คอยอยู่ข้างหลัง
ไปเลย
โอ้โห
เอสสูก็มานะฮะ
ไปอยู่หลังวะ อยู่ข้างหลัง
โอ้ย พี่บ้าวิ
ผมนำเป้าเนี่ย
ผีเบ้าผีเบ้านึกว่าผีเบ้า
อันเขียวนี่เท่นะนี่
ไอ้ตาหนูต่อไปเลยหนู
ไอ้ยะ <laughs> เดี๋ยวก็ชนกันเละเทะอีกคนดูทริปนี้เขาดูขนาดยังไม่ออกบขสดูยังชนกันแล้วนุ่น
เอ้า
เกมบั๊ก
พวงมาลัยรถผมมันไม่
มันทำไมต้องคนต้อง
อ้าว
เลี้ยววะ
แหกโค้งมาทุกคน
บั๊กยังไงครับ ได้ยังได้ยัง ได้ยังได้ยัง
ก๊อฟไปแล้วเหรอ
รีวิวปีดาเหรอครับปีดาปีดาเดี๋ยวในเกมหรือว่ารถจริงครับแต่รถจริงเดี๋ยวต้องรอตอนไปสงขลานะครับ
บอกมาตั้งนานแล้ว
ฮะพี่ปีดาอยู่สงขลาเหรอ
ใช่ครับผมปีดาทัวร์อยู่สงขลาครับ
นึกว่าอยู่ภูเก็ต
ไม่ใช่ครับผม
เดี๋ยวก็ไปเผาบ้านเผาร้านต่อ
เดี๋ยว
นี่
ใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็นเย็นคร
ไอ้น้อง
พี่ต่อขายั
บ
แหม
อะไรอ่ะ
แหมไอ้หนึ่ง
ต่อไม่รับเด็กก่อนนะ
รถผมมันพวงมาลัย
ไม่รับครับเด็กพวกนี้มันตามมาตั้งแต่ไอ้นู่นและยุคแรกๆแล้วจนป่านนี้
เลี้ยวอะ
เอ้ยพี่หนึ่
แอดมิน G
ง
นี่
IGM เกมก็ยังไม่เอาออกไปนะฮะเด็กตัวนี้
พี่หนึ่งชนเสาไฟฟ้า
รถ
มัน
แอดมินทำไมไม่บอกเลยรำคาญเหลือเกิน
ผมพวงมาลัยมัน
เหมือน
พี่หนึ่งชนเสาไฟฟ้าทำไมเบรกแทบไม่ทัน
ข้างหน้าเหมือนจะชนกันเละแล้วข้างหน้าเหมือนจะชนกันเละแล้ว
รถผมพวงมาลัยมันไม่เลี้ยวอะพี่แล้วอยู่ดีเขาขี่มาตรงเสาไฟฟ้ามันก็หักเลี้ยวชน
พี่ก๊อฟ
เอาติมติม
เสาไฟฟ้าเองอะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟขอโทษปาดหน้าพี่
ต่อมึงก็อยู่เขาชนจะไปนี่ทำไมเนี่ย
<laughs> ชนติมไปแล้ว
โอ้พี่ก๊อฟขอโทษที่ปาดหน้า
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตะกี้หักเลี้ยว
ชนไปเถอะ
ตะกี้หักเลี้ยวแทบไม่ทันเนี่ย
เอ้ยสาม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 
ขอขบวน17 สักขบวน
มันมีคลิปไหนบ้างเนี่ยที่ขบวนพี่ต่อไม่
ได้ครับผม
ตรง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 เลี้ยวซ้ายทำไมตรงตรง
บรรลัยเนี่ย
ขอโทษนะน้องติมขอโทษขอโทษ
อ้าวตรงเหรอ ไอ้ยูเทิร์นอยู่ไหนวะเนี่ย
ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้
หยุดจนอยู่ข้างหน้าเลยอะ
รอก่อน เราพร้อมที่จะบรรลัยเลย
เล่นไปด้วยดู stream ประกอบด้วยได้ป่ะต่อ
นะใจเย็นๆนะผมต้องถอย
อ้าวแล้วทำไมพี่ก๊อฟไปทางนู้นเด็กๆมาทางนี้หมดเลย
ขับไปนะเขาเลี้ยวตามผมมาวะน่ะ
เอาเวีย
อ้าวกูบอกว่าให้ตรงตรงพวกมึงไปเลี้ยวทำไมอ่ะ
เขาไปทำไมต่อ
ยังบอกอยู่กูนำมึงไปไหนกันอ่ะ เอ้ยมีคนติด
โอ้
แล้วกลับไปช่วยแล้ว
เอ้ยสามนี้ ไปชนเอาขี่รถเป็นเป้าเหรอ
ซื้อใบขับขี่มาหรือไง <laughs> ฝนอีกแล้ว
ดูดิ
ใครเขาให้ ทำไมตรงนี้เขาแหก
โอ้ดู
นะครับเปิด
โค้ง
ดิ
ให้ฟังแล้วครับผมเสียงถอย
เลย
ไม่เอาไปแล้ว
ยังคุยมาคุย
ปาดไปดิปาดไป
คันนี้เดินหอบนะเป็นหมอดเดินหอบนะครับ
เอา
ไปขโมยรถมาเนี่ยทางข้างหลังเลย
สามนี้เคยเจอเปล่าเคยโดนเกียวโต้ปาดหน้าเปล่า
นี่โอโต้เจอกับเมนนวลได้นะครับ
มาเด็
มาดิครับเดี๋ยวดิโชว์เลย อันนั้นก็เถอะไปอีกนิด
โอ้โหโอ้โหน้องหนึ่งน้องหนึ่งเรียบร้อยแหกโค้งมาแล้วโอ้โหจออย่างสวย
รู้จักเปล่าสายมุดอะรู้จักเปล่าสายมุดอะรู้จักเปล่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูสายมุดตกข้างทางเดี๋ยว
โหล
ขอทางหน่อย
สายมุดอะรู้จักเปล่า ชนไป อู้บักแล้วเย่ไม่ต้องมีใครสักคนบิน
เสียงเตะครับ มันจะเป็นแค่เสียงออดนะ
ปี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 
เป็นแค่เสียงออดนี่นี่เสียงเต
ใจเย็นครับใจเย็น
อันนี้เสียงหนึ่ง
ไม่ถอยให้หรอก
เสียงหนึ่ง
ไม่ถอยให้หรอกครับ
อันนี้เสียงหนึ่ง
พี่ก๊อฟขยับไปหน่อยดิ
ขยับจะเดินหน้าไหมกูก็
อันนี้เสียงสอง อันนี้เสียงสาม
แล้วก็ คน เดิน
พี่ตัง
ทั้งหมดพี่ต่อสั่งทำไป
ทำรถมาเหรอพี่ตัง
หมอดตัวนี้ก็มีมาพร้อมกับล้อด้วยนะ
พี่ต่อ
ล้อแล้วก็บังฝุ่นนะ
พี่ต่อ
ไม่ใช่
บางคนข้างหลัง
พี่ตังมาเหรอ
แล้วก็พวงมาลัย สั่งทำสั่งทำ
พี่ต่อผมรู้
พี่ต่อสั่งมาเหรอ
สั่งทำครับสั่งทำสั่งทำ
พี่ต่อ พี่ต่อผมรู้พี่ซื้อไปเท่าไหร่
ครับผม
พี่ซื้อไป
ช่างโม
500 บาทใช่ไหม
ช่างโม
500 วอ
นี่หางยังไม่สุดอีกเหรอ
ได้แล้วมั้งยังพี่ไปอีกไปอีกเรื่อยๆพี่เรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆพี่ไหลเรื่อยๆเวียคว่ำเดี๋ยวเวีย
ไปเรื่อยๆแล้วไม่ต้องเบรกอ่ะ
ตบไฟไล่คันหน้าซะหน่อย
ในเวีย เวียในเวีย
กูยังไม่ได้เตะกูอยากมาเล่นออกอย่างเดียวเนี่ยยังไม่ สุดอีกเหรอ
เติมน้ำมันก่อน
เฮ้ยทำไมมันยาวขนาดนี้วะ
ตั้ง10 คันนะเว้ยไม่ใช่รถกระบะไอ้บ้า
<laughs>
เอ้ารถใครคว่ำ
ของผม
รถเวียรถเวีย
เฮ้ยเฉียดเฉียดเฉียด
โอ้
ได้แล้ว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 พี่
ตื่นครับตื่น
พี่ได้แล้วได้แล้ว
ตื่นครับ
เต็มที่ไปหน่อยครับทำไม
ตื่นตื่น
<laughs>
คุณจอดอยู่กับที่อ่ะ
เฮ้ยเจ
เวียโอเควัต
ควมบอก
ฮะ
คุณเวียงง่วงนอน
ทำไมกูมาอยู่เนี่ย อ๋อ
มันไปไหนของมันวะ
เอ้ย
เฮ้ยเกือบ
อุ้ยพี่เกมมันโคตรสนจริงเอ้ยสนบ้านใครอะ
เจเจเจ
ว่า
ไม่ให้ถอยไม่ให้ถอย
พี่หนึ่งพี่หนึ่งอย่าเพิ่งมาพี่หนึ่ง
เอาเยอะเหรอ
เจกูตก
ถอยไม่ให้ถอย
พี่หนึ่ง
กูตกแมปกูตกแมป
ไม่ให้ถอย
มาได
เยอะเหรอ้
พี่หนึ่งได้
จะโดดขึ้นรถเยอะเหรอ
เนี่ย
ใช้เกียร์อะไรอ่ะพี่เกียร์พี่ลื่นเปล่าพี่ต้องไปซื้อน้ำมันเรือดำน้ำมาใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮะน้อง
มันจะลื่น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เนี่ยเจกับรถวิ่ง
เรื่องนี้ไม่พูดนะ
อย่าเลย
<laughs>
ไปโดนตำรวจกลุ่มตำรวจกลุ่ม
เรื่อง มันแล้วก็แล้วไป
พี่ต่อผมเคยเห็นรถพี่ในเฟซด้วย
<laughs> พี่ติมพี่ต่ออะไรวะ
เอาทีมออกว่ะ
พี่ต่อพี่ต่อผมเคยเห็นรถพี่ในเฟซด้วยแต่ไม่ใช่เฟซพี่
พี่ต่อติมล้างเครื่องก่อนเฟิร์สสายซิ่งอ๋อติมน้องติมล้างเครื่องนะ ล้างกับสไลด์อ่ะน้อง
ฮะ <laughs> ล้างด้วยเครื่องซักผ้าครับ
โอ้แต่ละคัน
เหลือ9 คนแล้วเด็ก
เก้าคนเก้าคน
แบตพี่ก๊อฟเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สวัสดีทุกคนชอบรถบัสท็อปโอเคบัสสวัสดีครับผม
กูตกแมปอีกแล้ว
พี่ตู่โอเคครับ
โอ้โหมีสายโอเคบัสเยอะเลยนะ
ก๊อฟขึ้นได้ยังก๊อฟ
ยังเลยอยู่ข้างหลังเนี่ย
จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
เอ้ยคันนี้คันนี้
ขึ้นแล้วไม่เด้ง
ว้าวนอนนอนปิ้วปิ้ว โอ้โหมีแต่คนมาเบียดรถเลยเอาหน้าเข้าไงวะเนี่ยหน้ารถต้องยกแน่นอน
อุ้ยเด่นเด่น
เฮ้ยวันนี้เป็นขบวนยาวมากสีน้ำเงินเยอะนะ
โอ้สีแดงไม่มี
กระเด็นอีกแล้ว
ผมหลุดอ้าว
เว้ย ว่าไงสายเงิน่
นี พี่นิโน่พี่นิโน่อยู่หลังเลย
ใจเขียวอ่ะใจเขียวมากเลยใจเขียวอ่ะ
สายแดงครับโดนตัวแดงมาครับพอดีว่าโดนตัวแดงมา
เฮ้ย บอก เห็นกูเปล่า
ผมโดนตัวแดงมา
มี
เจเห็นกู
มีเลดเบียนเลยเลดเบียนเลยเหรอ
อู้ รถบัสทรงแหวกกลางน่าจะทรงนักเรียนด้วยนะนี่
เจเห็นกูป่ะเจ
เดี๋ยวมาไล่ส่งกัน
คันที่พี่ต่อ
โอ้ยคือ
มาไล่ส่งแต่ละคันกันเลย
ขึ้นไม่ได้
พี่คันแรกทรงอะไรปลาหางแดงใช่ไหม
มาที่คันแรกเลยครับคันแรก
หางแดง
ช่างมัน
คันแรกรถอะไรไม่รู้อย่าไป
ทรงไอ้นี่
ช่างมัน
พูดถึง
ช่างมันคันแรกช่างมัน
ช่างมันคันแรกอ่ะคันแรกช่างวัน
พี่ผมรู้ คันแรกผมรู้คันแรกผมรู้
<laughs> คันแรกนะก็เป็นทรงใบไม้คู่นะครับ
ทรงปานินทรงปานิน
ทรงใบไม้คู่ทำโดยพี่ก๊อฟนะครับวาดกับมือครับไม่ได้วาดกับอย่างอื่นนะไม่ได้วาดกับเท้านะครับวาดกับมือครับ
ทรงปานิน FC ครับ FC เดินตามครับขอลายเซ็นหน่อยพี่ต่อ
ถ้าว่าจากเช้าวันนี้ได้เป็นพิการแล้วล่ะ
<laughs> วาดกับมือนะคันนี้คือวาดดาบนะครับ
ขอลายเซ็นหน่อยพี่ต่อ
ถัดมา อันนี้น่าจะเป็น skin ที่ผมทำแน่เลย
ไม่มีใครรู้จักเลย
ใช่ใช่เลยอันนี้จำได้ใช่แน่
ทรงแหวกกลางใช่ไหมพี่น้องแถวบ้านเรียกว่าทรงแหวก
ไม่รู้เหมือนกันว่าทรงอะไรจะเรียกว่ายูโร6ก็ไม่ใช่ยูโร5ก็ไม่เชิงไม่รู้ทรงอะไร
พี่
เจ้าของเองเจ้าของพูดเยอะแล้ว
นักเรียนทรงนักเรียนครับทรงนักเรียน
อันนี้ยูโร8นะครับ
เอาเรียบร้อย
FC ไปต่อครับขอบคุณครับผมเวีย อันนี้ก็เดิมๆจะเป็นทรงของลักดีทรานสปอร์ตนะครับผมทำโดยอูเบอร์โมเดิร์นนะครับ
บอกแล้วอูโมเดิร์น
อูโมเดิร์นนะครับ
ไม่มีในเกมมีแต่ในไทย อ้าวกดเด้งพี่ต่อรอด้วย
จะเป็นลาย
ปวด
ครับ
คันนี้รถจริงสวยมากบอกเลยรถจริงยังสวยเลย
พี่ต่อรอด้วย
อันนี้ซูเปอร์เอสครับผม
ปีดาใช่ไหม
ไปไหนวะ
คล้ายๆปีดาไม่ใช่ดิ
เอ้าซูเปอร์เอสทำไมมันดูแหว่งๆอะ
ไม่ใช่ซูเปอร์เอสซูเปอร์เอสตัวนี้ซูเปอร์เอส
ทรงเดียวกับปีดา
คนตามก็มองเห็นแล้วหรอก
ทรงเดียวกับปีดาซูเปอร์เอสทำไมมันดูโคตรแหว่งเลย
คันนี้ S2 นะครับ S2 มาถึงคัน
ยูโร 8
ก๊อฟ
นี้ อันนี้ทรงอะไรอ่ะซูเปอร์ซีเหรอ
อันนี้นะ เดี๋ยว ขอดูไฟก่อน
ยูโร
รถใครอ่ะ
ต้องดู
10 แล้วก็น้องเบียร์นะครับพระเอกตลอดกาลอะไรนะใครน้องเขาบอกว่าอะไรพี่ต่อครับถ่าย
นี่ คันนี้
รถบัสนิวสิริพรหน่อยครับ
ถ่ายรถนิวสิริพร
นิวสิริพรเหรอ
พี่อยู่สมุทรสาคร
โอ้โหให้ไปสมุทรสาครนู่นนะ
อยู่สมุทรสาครพี่
ใช่พี่ประธานนิวสี่บอล
ไกลกิโลพี่กิโล
ก็คิดดูสมุทรสาครมาภูเก็ตจากภูเก็ตไปสมุทรสาคร
ก๊อฟว่าต้องจอดรถคู่กันป่ะวะมันถึงจะขึ้นได้
พี่
อุ้ยเอาได้ขึ้น
แล้วถ้าอยุธยาไปนครศรีธรรมราช
เอาเดี๋ยวเขามาไงวะ
ปิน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 
ต้องจอดรถคู่กันเปล่ามันถึงจะขึ้นได้
อะไรวะคนดูขออะไรมาครับ
แล้วคันนี้เอาคลิปลง
มึงเอารถมึงจอดคู่
พี่ต่อทำพี่เฟิร์สสายซิ่งความหน่อยครับได้ครับน้องได้
รถกูเด็ก ลองดู
เดี๋ยวพี่จัดให้นะ
ได้พี่ต่อได้ยินนะได้ยินนะพี่ต่ออยู่ไหนวะ
น้องนะเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง สวัสดีครับพี่ต่อสวัสดีครับ
ต่ออยู่ไหนวะ อุ้ยพี่ต่อบิน
โอ้ยบินแล้ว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 หลังคาหลังคาหลังคาลีหลังคาไปเรียบร้อยฮะ
พี่ต่อติดปีก พี่บินไงสอนหน่อยเอาใครหลุด
เฮ้ย เอ้ยแจ็ค วิวอย่างสวย
ใครหลุด พี่บินไงต้องกระโดดขึ้นไปปีนหลังคาเขาไว้ด่าเลย
ก็บั๊กที่ทำเมื่อกี้หลายๆคนที่ดูช่องนี้ก็อาจจะรู้นะว่าทำยังไงนะมันเป็นบั๊กเหมือนเวลาเดินเข้าไปตรงล้อหลังนะเปิดมุมคนที่หนึ่งนะครับมันก็จะ
GM อยู่ไหนวะ GM แก้บั๊กด่วนด้วย GM เอาสามีไม่อยู่
เด้งขึ้นมาข้างบนนะครับ
อุ้ยสามีไม่อยู่ให้ปาด
มาใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผม
ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
ฝากกด
สับตะไคร้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ฝากอย่าลืม อย่าลืม
จากพวกเรา
อย่าลืมสับตะไคร้ให้พี่ต่ออย่าลืมสับตะไคร้ให้พี่ต่อพี่ต่อจะสั่งแกง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจเจเจออกเจเจกูขึ้นรถไม่ได้เจ
ต่อ ต่อ
เอาพี่ก๊อฟเอา
ต่อพี่ต่อ
เอาพี่ก๊อฟ
แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อ
ไอ้สัตว์
เออพี่ต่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 อคือ
ถอยก่อนถอยก่อน
โอเคโอเคน้องโอเคโอเคโอเค
คิดสั้นอะพี่ต่อมันจะโดดแล้วพี่ต่อโดดออกมาแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เออ
จะไปกันยังอ่ะไปถ่ายไปกลับรถไหมอะพี่ถ้ากลับรถเดี๋ยวผมดักถ่ายคลิปตรงนี้พี่
ใคร ใคร
รถอยู่ด้วย
ฮะ
ถามว่าอยากให้รถผมคว่ำเหรอ อ๋อไม่ต้องแกล้งก็บาลัยได้แล้ว
อ่ะพี่ไปยูเทิร์นเปล่าพี่ผมจะได้ดักถ่ายคลิปตรงนี้
กล
ปีดปีดัปีดปีด
บอยู่
โอเคโอเคโอเค
ปีดปีดปีด
โอเคออกเลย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 ไม่ใช่ออกเกมนะหมายถึงออกขบวนอะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคพี่
พี่ต่อครับผมว่าไงครับน้อง
ผมบ้านก่อนเปล่า
โอเคพี่ ออกเกมใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกเกม
อ๋อ ออกบ้าน ไลน์อนิเมะก็
จะบอกจุด
พี่ต่อพี่ต่อทำอะไรพี่ต่อมา
สวยนะ
ได้น้องน้องเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้แป๊บหนึ่ง
ต่อดักคิดหรอก
พี่ผมรู้ผมเป็นลูกอินโด
เจเจเจเบรกเจเจเจเบรก
มีรอบสองไหมครับมีครับวันนี้มีรอบสองครับเพราะว่าดึกได้นะฮะ เขาอีก
รอบสองก็มีเหมือนเดิมครับ
เขา
นี่แหละครับ อะไรว่ากลับรถที่นี้ไม่พ้น
พี่ต่อว่าไงครับ
ได้ปะล่ะ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟไปทางไหนอะพี่ไปยูเทิร์นทางไหนอะพี่
พี่ผมดิฟมาพี่
พี่กลับมาทางนี้เปล่าอะพี่
กลับไปกลับไปกลับไป
พี่ผมพอดีว่าผมดิฟเลย
โอเคโอเคโอเค
ผมดิฟเลยอ่ะ
เห็นช้าอยู่
ผมรู้ภาพหนึ่งลูก
รถไปผ่านนะเองเดียว
โอ้โหพี่ก็ผ่านหน้าเลยอ่ะดีนะเบรกทัน
ผมติมอ๋อน้องติมโอเคครับ
พี่
โอเคน้องติมเดี๋ยวน้องติมมาเล่นรอบสองก็ได้น้อง
รู้แล้ว
เอ้าแล้วไปไหนวะเอ้าไปไหนกันแล้วเนี่ย
พี่ พี่ต่อ พี่ต่อรู้แล้วใครบอกให้ทำความ ใครบอกให้ทำผมความผมรู้แล้ว
เอ้า
น้องผมเอง เอ้ยน้องเบียร์ใจเย็นนะ
แล้วพี่ต่อแล้วไปละพี่ต่อ
จอดรอตรงวงเวียน
ใครอยากเห็นพี่ต่อรถใครอยากเห็นพี่ต่อรถความบุกหนึ่ง
ใช่ใช่เขาอย่างนี้ต่อแล้วความกดไลค์มา
กดไลค์ถึง 100 ล้านัไลค์
บาสคร บ
ไปก่อนนะพี่ต่อ
ถ้าคลิปนี้ถึง50ไลค์เราจะ
อุ้ยตะกี้เกือบตกไฟไม่ทันแล้ว
อะไรดี อะไรดีกับช่องต่อ
พี่เอาลง TikTok ด้วยนะ
ครับผม เอ๊ะชิดซ้ายมาด้วยโอ้โห
โอ้ เอาแล้วเขาไปไหนกันแล้วอ่ะ
พี่ก็รู้ ให้พี่ต่อนำมาคนแรกนะพี่เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหไม่ดีมากนี่
อืม
ผมบอกให้หลังจากที่ผมเจอ
เอ้า รถเข้ามาเนี่ย
อันนี้ผมจะแกล้งต่อ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยช่างโมนะครับ
เรียบร้อย บอกแล้ว บอกแล้วไม่ต้องแกล้งก็บันไลอ่ะ
หรือบัมพี่เอาไว้แน่พี่
เรียบร้อย
เฮ้ยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
นี่เนี่ยเราจอดกันอยู่
เยอะกันนะครับนี้แหละ
เกี่ยวอะไรวะโอ้โหเย็กเปียด
เฮ้ยง้อได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับมีของดีในตัวครับ
เราต้องไปดักหน้าพี่เราต้องดักหน้า
เช็ดมาหน่อย
ได้ปะเนี่ย
ตอนไปแล้วไปเถอะเราตามไป
เราไปดักหน้าพี่ต่อกัน
ไม่ต้องดักแล้ว
มันน่ามีให้เปลี่ยนเครื่องนะอยากใส่เป็นเครื่องแล้วแบบยิงของมาตรงนั้น
เดี๋ยวพี่บอก
เออ
รอผมด้วยดีพี่รอผมด้วยสิ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวไปขึ้นไปผลเนี่ยเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวคำมันคุ้นๆนะเดี๋ยว